สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้หมากฮอต AI ขั้นเทพนะครับ นักสู้จากท่าเตียนขอพบกับเซียนสุชาติครับ มาเลยครับเซียนสุชาติ ทุกคนต้องการ ครับกระดานที่1นะครับเซียนสุชาติเป็น กระดานหรือว่าโปรแกรมที่เดินเร็วนะครับ ใช้ไหวพริบปฏิภาณนะครับ เดินเร็วๆนี่ก็ต้องใช้สมองคิดให้ทันนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินเร็วโดน กินแหลกลานก็ไม่ใช่นะครับ นักสู้จากท่าเตียนเคยมารู้สึกจะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้ชัยชนะกลับไป นะครับ คราวนี้ก็ มาใหม่นะครับ จองตัวท่าน สุชาติแล้วนะครับ จองตัวเซียนสุชาติเลย ก็ จะเป็นยังไงนะครับกระดานที่หนึ่ง ดูแล้ว มาถึงจุดนี้สูสีกันนะครับ สูสีกัน ไล่ไม่ทันแล้วครับกระดานนี้ก็คงจะเสมอกันนะครับ เอาลองดูนิดหนึ่งนะเป็นยังไง หรือใครจะมีอะไรพิเศษนะครับเดินไปสักหน่อยก็จะได้ รู้แล้วครับ ครับก็ เข้ามุมนะครับเดินเข้ามุมแล้วก็ ไม่มีอะไรกันนะครับกระดานนี้นะครับเป็น กระดานที่เสมอกันนะครับเสมอกัน มาชมกระดานที่2เลยนะครับเร็วๆด่วนๆนะครับ กระดานที่2นักสู้จาก ท่าเตียนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะคนนี้ มาคราวก่อนก็ชนะนะครับมาคราวนี้ก็มาประลองฝีมือขอจองกับเซียนสุชาติอาจารย์สุชาตินะครับใครๆก็อยากเล่นด้วยเพราะเกม สนุกนะครับ มาถึงตอนนี้ นักสู้จากท่าเตียน น่าจะมีภาษีดีกว่านิดๆแล้วนะครับเดินต่อไปดู เนี่ย ก็จะเข้าฮอต นักสู้จากท่าเตียนนะครับสกัดกั้นมาก่อนแล้วก็จะเข้าฮอต เข้าฮอตไปแล้วนะครับ ตรงนี้แหละครับเมื่อเข้าฮอตแล้วก็ เซียนสุชาติก็ลำบากนะครับไม่รู้จะเข้าฮอตได้ไหมเนี่ย ถูก วางหมากสกัดไว้แล้วนะครับ ครับ นักสู้จากท่าเตียนได้เปรียบมากๆเลยครับช่วงนี้นะครับจะถือว่าถึงขั้นชนะแล้วนะครับ ให้กินฟรีอีกนะครับ สุชาติให้กินฟรี คราวนี้ก็ สุชาติต้องหาทางต้องเข้าฮอตแล้วครับเข้าไปนะครับเข้าไปก็โดนกิน โดนฆ่าฮอตแล้วเรียบร้อยแล้วครับกระดานที่2นี้เป็น ท่าเตียนที่นำนะครับ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่3โอ้โหกระดานที่2นั้นนะครับ นักสู้จากท่าเตียนเล่นงานเซียนสุชาติอย่าง ไม่ไว้หน้าเลยนะครับ กระดานที่3โอ้กระดานที่3นี้ก็เป็น นักสู้จากท่าเตียนนะครับดูสิครับ นะครับได้เปรียบอีกแล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องได้เข้าฮอตก่อน นะครับเซียนสุชาติดูแล้วเส้นทาง สาย กลางนี้คงจะลำบาก ครับผ่านลำบากแน่นอน จะลองดูครับเป็นยังไง จะไป จบที่จุดไหนนะฮะสำหรับเซียนสุชาติ ส่วนนักสู้จากท่าเตียนนะครับ มีโอกาสเป็นเซียนในอนาคต นะครับเพราะฝีมือจะจ้านจัดจ้านนะฮะฝีมือจัดจ้านมากนะครับ นะครับกินเป็นนะสกัดเป็นกินเป็น เพราะฉะนั้นแล้ว สองหมากนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกระดานที่3นี่ครับ นักสู้จากท่าเตียนขึ้นนำ 2-0 ครับ กระดานที่4โอ้ยังมาแรงเหมือนเดิมนะครับนักสู้จากท่าเตียนนะครับ นำเซียนสุชาติไปแล้ว 2-0 กระดานนี้ก็ กระดานที่4นี้เป็นยังไงครับ กระดานที่4หมากในช่วงนี้ก็ยัง สูสีกันอยู่นะครับ นะฮะ หมากสูสี ครับคงกินกันยากนะฮะหมากนี้ลองดูว่า ให้โอกาส นักสู้ทั้งสองนะครับ ผู้ชมต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ สักครู่นะเซียนหนุ่มท่าเตียนก็พลาดไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ ชาติก็จัดการเลยนะเพื่อให้หมากให้มันจบไปกระดานนี้นะครับคงจะเสมอกันนะครับดูท่าทางนี้ ดูอนาคตแล้ว นะครับเล่นงานกันยังไม่ได้ แหลกนะแหลก สู้ท่าเตียนก็แหลกเพื่อให้มัน จบให้เสมอกันในกระดานนี้นะครับเพราะไงหนุ่มท่าเตียนก็ นักสู้จากท่าเตียนก็ได้เปรียบนำอยู่แล้วนะครับนำอยู่แล้ว 2-0 อยู่แล้วนะครับ ครับกระดานนี้ก็ เสมอกันนะครับเสมอกัน ครับกระดานที่5กระดานสุดท้ายเลยนะครับ ดูว่าเซียนสุชาติจะได้มาสักกระดานไหม นะครับดูหมากรัดกุมมากเรื่อยๆนะครับสำหรับนักสู้ท่าเตียน นักสู้ท่าเตียนนี้เดินได้รัดกุมมากนะครับ ครับ นะครับดู ในช่วงนี้นะครับ เป็น นักสู้จากท่าเตียน ได้เปรียบขึ้นมานิดๆแล้วครับ ไปเข้าฮอตก่อนนะครับ เมื่อเข้าฮอตแล้วก็ เซียนสุชาตินะก็ลำบากนะฮะ เรียกว่าลำบากก็แล้วกันนะครับ <laughs> นี่คือ การเดินแบบฝืดๆนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะ คอมหรือว่าเป็นเพราะ Wi-Fi นะอินเทอร์เน็ต นะครับ ครับ ลำบากแล้วนะครับสำหรับ เซียนสุชาตินะครับเวลานี้นะครับหนุ่มท่าเตียนนักสู้จากท่าเตียนเล่น นะครับสกัดไว้ทุกจุด ดูสิครับ นักสู้จากท่าเตียนให้แลกกันอีกนะครับนั่นนะครับ แล้วก็จะ สกัดนะครับสุดท้ายนะครับหนุ่มท่าเตียน นักสู้จากท่าเตียนเป็นฝ่ายชนะ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ